สวัสดีค่ะ พบกับซูซานอีกครั้งนะคะ เอ่อ จะมาพูดถึงดวงของคนเกิดวันเสาร์ปีฉลู สำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ปีฉลูนั้น ชีวิตของคุณมักคุ้นคิดแต่ในเรื่องเซ็กส์เรื่องกามอารมณ์ ว่าจะทำยังไงหนอให้คนรักของคุณประทับใจ และบางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านในตัวเองในบางครั้ง สำหรับคุณผู้ชายคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแค่ลูบผมก็มีคนเหลียวมองแล้ว และคุณนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งเรื่องเซ็กส์ที่เร่าร้อน ส่วนคุณผู้หญิงว่ากันว่ามักจะมีไฝหรือปานที่บริเวณอวัยวะเพศของคุณ บางครั้งคุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยมาก แต่คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม คุณผู้ชายเวลารักคุณแล้วมักจะลุ่มหลงหลงไหล ต่อให้คุณหน้าตาไม่สวย แต่ก็อย่าลืมนะคะ จิตใจคุณสวย และผู้ชายติดอกติดใจในการเอาอกเอาใจของคุณนั่นเอง ก็จะมาพูดถึงเรื่องหน้าที่การงานของคนเกิดวันเสาร์ปีฉลูกัน คุณนั้นเจ้านายอุปการะและเมตตาคุณเป็นอย่างมาก ค่อนข้างให้ความรักและเอ็นดูและเมตตา แต่บางครั้งคุณเป็นคนพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด พูดบางครั้งเพื่อนร่วมงานก็มักจะไม่ประทับใจในคุณในคำพูดของคุณ ถือว่าไม่พอใจมากเลยทีเดียว จนทำให้อาจจะมีการผิดใจกันในที่ทำงานได้ บางครั้งความคิดของตัวคุณหรือความคิดของคุณนั้นมักจะชอบเอามาเป็นใหญ่ในทุกเรื่อง ทำให้หน้าที่การงานของคุณนั้นมักจะมีการขัดขวางหรือมีอุปสรรค จนทำให้ปัญหาในหน้าที่การงานหรือเพื่อนร่วมงานมักจะเอาคุณไปพูดในทางที่ไม่ดี และทำให้เจ้านายคุณมองคุณไปในด้านผิดได้ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ คุณนั้นมีความถูกอกถูกใจในเจ้านาย แค่พูดไม่กี่คำ เจ้านายก็เชื่อมั่นในตัวคุณแล้วค่ะ โชคเข้าข้างคุณในเรื่องผู้อุปถัมภ์หรือเจ้านายรักและเมตตานั่นเอง คำพูดของคุณจำไว้นะคะ จะเจริญหรือตกต่ำขึ้นอยู่ที่คำพูดของคุณนั่นเอง และถ้าคนไหนที่ทำอาชีพค้าขาย การค้าการขายของคุณช่วงนี้อาจจะซบเซานิดนึงด้วยสภาวะเศรษฐกิจ แต่รับรองได้เลยค่ะว่าดวงช่วงนี้การค้าขายค่อนข้างที่จะเป็นไปได้อย่างเรื่อยๆ ต่อให้คนน้อยก็ยังมีการค้าขายได้เกิดขึ้น อย่าเพิ่งเลิก อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ เดือนตุลาไปแล้วโอกาสในหน้าที่การงาน การค้าขาย จะประสบความสำเร็จจะดีขึ้น ส่วนเรื่องการเงิน คุณมีโอกาสโดนฉ้อโกงได้ ต้องระวังให้ดี หากดูแลกิจการการงาน หรือดูแลเรื่องเอกสารต้องตรวจสอบให้รอบคอบ และหากเป็นนายหน้าค้าที่ดินอยู่ณตอนนี้มีโอกาสได้รับเงินนะคะ แต่จะต้องตรวจสอบเอกสารนายหน้าให้ดีว่าสัญญาว่าจ้างกันถูกต้องหรือเปล่า เพราะบางครั้งคุณอาจจะถูกฉ้อโกงหรือหักหลังได้นะคะ ส่วนการเงินที่ใครที่ถูกยืมไป หรือจะหยิบยืมใคร เรามาพูดถึงใครที่ถูกยืมไปก่อน คุณเป็นคนใจดีค่ะ โดนยืมเงินไป มักจะทวงแล้วนั้นอาจจะถูกนินทาว่าร้ายบ้างในบางครั้ง แต่คุณจะได้เงินคืนจนครบนะคะ ไม่ต้องกังวลไป แต่จะได้มาเรื่อยๆ ไม่ได้ก้อนโตเหมือนตอนเขาเอาไป ส่วนใครที่จะไปหยิบยืมเงินใคร เพื่อเอามาหมุนเวียนลงทุน ก็ขอให้ไปคุยเจรจาให้ตรงกับวันอังคารและวันพฤหัสนะคะ เขาจะเมตตาและอุปถัมภ์คุณมากกว่าวันอื่นๆ ดวงคุณจะดีในตอนช่วงวันนั้นนะคะ และอย่างไรก็ตาม สภาพคล่องทางหน้าที่การงานขอให้อดทนกันต่อไป ยังพอขยับขยายไปได้ แต่อย่าเพิ่งขยายกิจการห้างร้านหรือเปิดสาขาเพิ่มเติม เพราะอาจจะทำให้คุณเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพของคุณ ตัวคุณเองเป็นคนค่อนข้างขี้เกียจ ไม่ค่อยชอบทำงานบ้าน อันนี้ตรงไม่ตรงไม่รู้นะคะ แต่ว่าด้วยเนื้อดวงมันเป็นอย่างนี้ คุณค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิก ค่อนข้างจะชอบความสะอาดแต่ไม่ชอบทำ แต่ดวงคุณดีค่ะ เกิดมาก็มีชะตาค่อนข้างที่จะร่ำรวยและมีทรัพย์ ก็มีบริวารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขี้เกียจไม่เป็นไร แต่ก็ขอให้ขยันเรื่องอื่นๆนะคะ ส่วนคุณไม่ชอบออกกำลังกายอันนี้ค่ะ ที่จะทำให้อาการปวดเมื่อยในร่างกาย หรืออาการอ่อนแอเป็นไข้หวัดได้ง่าย และเป็นภูมิแพ้ได้ง่าย ก็ลุกขึ้นออกมาทำออกมาออกกำลังกายกันนะคะ ช่วงนี้เทรนวิ่ง ยังคงยังอยู่ และเทรนฮูลาฮูปเทรนกินอาหารคลีนก็ยังคงอยู่ ก็ขอให้เพื่อนๆลุกขึ้นมาออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์แก่ร่างกาย คนที่เกิดวันเสาร์ปีฉลูแนะนำอาหารที่ควรรับประทาน ขอให้เป็นวิตามิน เอ กินเยอะๆ แต่ก็ต้องเลือกกินด้วยนะคะ อย่าเยอะจนเกินร่างกายต้องการรับนะคะ เพราะสายตาของคุณมักไม่ค่อยดีค่ะ และคุณเป็นคนขี้กังวล อาการเครียดของคุณอาจจะเกิดได้ในช่วงกันยาตุลานี้ อาการเครียดสะสมนะคะ และข้อแนะนำที่ซูซานอยากจะแนะนำเพื่อนๆ หากคุณเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ ขอให้คุณอ่อนลงมานิดหนึ่งในช่วงนี้ หน้าที่การงานคุณจะเดินต่อไปได้ และหากคุณคนไหนที่อยากมีทรัพย์มากมาย อยากมีเงินเก็บเหลือออมอยู่ในตัวเอง คุณค่อนข้างเป็นคนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายบ้าง เมื่อคุณอยากได้สิ่งของอะไร ก็ขอให้คุณนั้นใส่บาตรข้าวกับไข่ต้มหนึ่งฟอง ข้าวสวยหนึ่งถุง และใส่กับข้าวเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ และไก่ผัดเครื่องแกง แต่คุณค่อนข้างเป็นคนฉลาดและแต่งตัวเก่ง ก็ขอให้แนะนำว่าบางครั้งคุณอาจจะมั่นใจในตัวเองมากเกินไปจนทำให้คุณนั้นกลายจะเป็นคนที่แต่งตัวให้คนอื่นมองและหัวเราะจนทำให้คุณนั้นหงุดหงิดได้ ก็ต้องระวังข้อนี้นิดนึง แต่เช็คเรตติ้งนะดีอยู่แล้วนะคะ และทริคข้อนี้ก็ขอแนะนำเพื่อนๆอีกนิดนึงว่า จะใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ ถ้าใครชอบเสี่ยงดวง ให้ได้โชคลาภมาอันมากแก่ตัวเอง ก็อยากให้เพื่อนๆนั้น หมั่นใส่บาตรไข่ต้มสามฟอง ประจำวันเกิดและทานมังสวิรัติถวายเทวดาประจำรักษาตัว และชีวิตของท่านจะดีตลอดไป ก็คลิปของปีฉลูวันเสาร์จบลงแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เขากำลังทุกข์ หากใครกดไลค์กดแชร์ ซูซานขอโมทนา ให้พระพุทธองค์ทรงเมตตาและให้เทวดา และแม้กระทั่งพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม ทรงนำทางให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และมีสติปัญญา ฉลาดหลักแหลม ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่คิดตลอดไปแก่ทุกท่านนะคะ ซูซานขอสวัสดีค่ะ